Navigator ไปกับแจม
วันนี้เราจะพาท่านผู้ชมเดินทางไปยังโครงการเดอะ คัลเลอร์ การเดินทางสะดวกใกล้ถนนหทัยราษฎร์และถนนเลียบคลองสอง โครงการตั้งอยู่ในทำเลคุณภาพใกล้แหล่งอำนวยความสะดวกอาทิแฟชั่นไอแลนด์ เดอะ พรอมานาดโรงพยาบาลเปาโล นวมินทร์ เก้า และบิ๊กซีสาขาหทัยราษฎร์ ขนาดพื้นที่ สิบเจ็ดจุดห้า ตารางวา สาม ห้องนอน สอง ห้องน้ำ ส่วนการเดินทางจะเป็นอย่างไรนั้นไปดูกันเลยครับ การเดินทางไปยังโครงการเดอะ คัลเลอร์ โดยเริ่มต้นจากแฟชั่นไอแลนด์ ขับตรงไปยังถนนรามอินทรา สองจุดแปดศูนย์ กิโลเมตร แล้วให้เลี้ยวซ้ายเข้าสู่ถนนพระยาสุเรน ขับตรงไปยังถนนพระยาสุเรนอีก สามจุดหนึ่งศูนย์ กิโลเมตร แล้วให้เลี้ยวขวาเข้าสู่ถนนสุเหร่าคลองหนึ่ง ขับตรงไปยังถนนสุเหร่าคลองหนึ่งอีก หนึ่งจุดหกห้า กิโลเมตร แล้วให้เลี้ยวซ้ายเข้าสู่ซอยสุเหร่าคลองหนึ่ง สิบห้า ขับตรงไปยังซอยสุเหร่าคลองหนึ่ง สิบห้า อีก สี่ร้อย เมตร โครงการจะอยู่ด้านขวาครับ ถึงแล้วครับโครงการเดอะ คัลเลอร์
สามารถติดตามทรัพย์ทั้งหมดของเราได้ที่ Facebook Fanpage J Asset Management และช่องทาง YouTube Channel เรื่องบ้านๆ By J Asset Management.